มึงเคยได้ยินเรื่องคดีซีอุยนี่ไหม จริงๆ เขาไม่ได้กินคนนะ หลายคนเชื่อว่าซีอุยกินตับเด็ก แต่เรื่องจริงอาจพลิก ชวนให้คุณฟังให้จบแล้วจะเข้าใจ นานมาแล้วซีอุยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรกินเนื้อคน แต่การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่เคยพบหลักฐานเรื่องกินคนเลย งานวิจัยชี้ว่าข้อกล่าวหานี้เกิดจากความหวาดกลัวสังคมหลังสงคราม และสื่อในยุคนั้นที่สร้างภาพปีศาจขึ้นมา ซีอุยเป็นชาวต่างชาติ พูดไทยไม่ชัด จึงเป็นเป้าหมายที่ง่าย นักจิตวิทยาระบุว่า คนเรามักเชื่อเรื่องน่าตกใจง่ายกว่าปกติ แม้ขาดข้อเท็จจริงสนับสนุนชัดเจนต่อไป คดีนี้แสดงให้เห็นพลังของข่าวลือที่มีต่อชีวิตคน ศพของเขาที่ถูกดองก็ตอกย้ำความเชื่อผิดๆมานานหลายปี ตอนนี้เราพยายามแก้ไขความเข้าใจผิดนี้แล้ว ถ้าชอบกดติดตามไว้ มีอีกหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อ